เทศบาลเมืองวารินชำราบ ขอพาทุกท่านมาย้อนอดีตกับแหล่งเรียนรู้แห่งใหม่ของเมืองวารินชำราบ ในพิพิธภัณฑ์รถไฟวารินชำราบ หรือ Warin Railway Museum แหล่งเรียนรู้ที่จะบอกเล่าเรื่องราวความเป็นมาของเส้นทางรถไฟ สายกรุงเทพอุบลราชธานี ที่ยาวนานกว่า 140 ปี มาซึมซับเรื่องราวประวัติศาสตร์ผ่านบรรยากาศรถไฟจำลอง โดยมีไฮไลท์คือหัวรถจักรจำลอง ที่นั่งห้องเสบียงจำลอง สารคดีบอกเล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์ ความเป็นมาการสร้างทางรถไฟสายอีสานใต้ หมวกนายสถานีโบราณ และชุดหมุดยึดทางรถไฟสมัยก่อน นอกจากนี้ยังมีส่วนจัดแสดงภาพเก่าของเมืองวารินชำราบที่หาชมได้ยาก มาย้อนวันวาน เรียนรู้เรื่องราวในอดีตของเมืองวารินชำราบ ได้ที่พิพิธภัณฑ์รถไฟวารินชำราบ ชั้น 2 ของร้านกาแฟส่งสาร X Railway ถนนเกษมสุข อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี เปิดให้เข้าชมทุกวัน ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาที เข้าชมฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย